สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel HanSelTV นะครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะผมกับเอก HanSelTV นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป อี พี ที่สองแล้วนะผมกับเกม Bat อะไรนะ โอ้โห จะ Bat Desert เฉยเลย Blade and Soul Revolution นะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงการอัพเลเวลนะผม การเก็บเลเวลทำยังไงให้รวดเร็วนะฮะ ที่จริงถ้าทำตามสูตร ถ้าถ้าซื้อไอเทมที่ผมบอกเนี่ยนะหนึ่งวันเนี่ยคุณจะสามารถถ้าเริ่มต้นเล่นนะครับ หนึ่งวันนี้สามารถเก็บเลเวลถึงเลเวลเก้าสิบได้เลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าขยันหน่อยก็หนึ่งร้อยภายในหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชม ก็มันจะมีอยู่สองไอเทมนะครับที่ทำให้เราเก็บเลเวลไวนะครับผม มีชิ้นที่หนึ่งเป็นยาคูณนะครับ กดคูณแล้วก็บอทนะผม หรือว่า กดยาคูณตอนเราทำ quest ยาวๆนะครับ มันจะมีระยะเวลาประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับผม ส่วนที่สองเป็นยากินครับผม มันคล้ายๆลักษณะจะเหมือนหนึ่งขวดเนี่ยเท่ากับเราทำ quest หนึ่ง quest สำหรับพวกเวล แปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นนะครับผม อี พี มันจะได้เยอะมากเลยครับ โอเค ไม่รอช้านะครับ เราไปดูหน้าตาของมันจริงๆเลยว่าเราจะหาซื้อมันได้จากที่ไหนนะครับ ไอตัวนี้จะหาซื้อได้จากไปที่ตรงที่ร้านค้านะครับผม ตรงนี้นะฮะ ดู ดูเมาส์ผมด้วยนะครับ นะ ติ๊กเข้าไป ไปที่คำว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผม เห็นไหมฮะ ไอเทม ที่ผมพูดถึงไอตัวเนี้ยคือมีชื่อว่ายาชูกำลังนะครับ จะมียาชูกำลังคูณ คูณหนึ่งร้อยนะครับผม อันนี้คูณสองร้อยนะฮะ สองร้อยคือสองเท่านะครับ อ่า เก็บเงินไว้ไว้ด้วยนะครับ นะ คำนวณเงินไว้ด้วยไว้ ไว้กดใช้นะครับ ใครอยากเลเวลสูงๆ ไวๆนะผม แนะนำอย่าไปบวกของให้เยอะนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ย ม่อนมันไม่โหดนะฮะ เราแค่กดยาคูณ เก็บ quest หลัก quest รองนะฮะ บวกอาวุธประมาณสักเจ็ดสักหกก็พอแล้วผมไม่ต้องตะบี้ตะบันไปบวกสิบสอง สิบสามนะ มันหมดเยอะนะครับ กับการเอา อาวุธไปซ่อมนะผมนะอันนี้คือยาคูณนะฮะ กด กินปุ๊บตีม่อนปั๊บ โอ้โห อี พี เด้งปุ๊บตกใจปั๊บเลยนะผม ทำไมเวลกูไวแบบนี้วะ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือไอเทมที่หนึ่ง ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเป็นไอเทมที่สองนะครับ เป็นขวดยาพัฒนาระดับสูงนะผมกับขวดยาพัฒนาธรรมดานะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ เก็บเงินไว้ซื้อไอ้ตัวนี้ด้วยนะผม เพราะว่าสองตัวเนี่ย มีระยะเวลา ขายในร้านเนี่ยก่อนที่มันจะ reset เนี่ยสามวันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่สามก็สอง ก็ภายในระยะเวลานะหาเงินมาซื้อมันนะครับ อย่างผมบอกไม่ต้องเอาเงินไปตะบี้ตะบันบวกออฟบวกอะไรให้มันสูงมากมายนะผม เอาแค่ประมาณบวกหกบวกเจ็ดก็พอนะครับ เพราะว่าระ ระดับบวกหกบวกเจ็ดโอกาสมันยังติดอยู่นะครับ นะ เพราะว่าช่วงต้นๆถึงปลาย เก้าสิบ เก้าสิบห้า ร้อยเนี่ย เวลมันยังจะขึ้นไวอยู่นะครับ ประมาณ เก้าสิบห้า นี้เริ่มช้าละ โอเค เรามาดูที่ตัวไอเทมเนี่ย หนึ่งขวดเนี่ย มันจะให้ EXP อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน เลยนะครับผม ถ้าเทียบกับเลเวล แปดสิบ เก้าสิบ เท่ากับ quest หลัก quest รองเลเวล แปดสิบ เก้าสิบ เลยนะครับ ที่ให้ EXP ขนาดนี้นะ ถ้าระดับเลเวลต่ำๆกดนี้รับรองครับผม มี มีหนึ่งเวลอะฮะนะ มีหนึ่งเวลนะครับ กดขวดหนึ่งอะอาจจะได้เกือบหนึ่งเวลนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บเงินซื้อพวกนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่มันจะ reset เราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับผม หลังจากมัน reset ใหม่ปุ๊บ เราก็หาเงินมาซื้อมัน พยายามซื้อให้หมดนะครับ ของผมก็เหลือไอ้ขวดเล็กนี่ ถ้าคำนวณ EXP แล้ว แป๊บหนึ่งนะ สองห้า ยี่สิบขวดเท่าไหร่ครับ นะ ตกเลข ก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เชี่ยตกเลขแป๊บหนึ่ง จะได้ EXP อยู่ที่ ห้าแสน นะครับ ก็ถือว่าถ้าระดับเลเวล สี่สิบ ไปเนี่ย มันก็ถือว่าเยอะนะ แต่ถ้าประมาณ สำหรับเวลสูงๆแล้ว ห้าแสน ก็ ก็ประมาณกี่ quest นะ ประมาณสาม quest นะผม ก็ ก็มีประโยชน์ครับ ทุกอย่าง อยากเวลไว อยากเวลนำคนอื่นเขา อะไรที่ทำให้เราได้ EXP ก็เก็บให้หมดครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปสั้นๆ แนะนำมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วทุกคนจะเลเวลกระฉูดแบบนี้ฮะ อ้าว อ้าว นึกว่าตกหน้าผา <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ